สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สวัสดีวันนี้บรรยากาศบ่ายๆนะครับ แดดออกแรงนิดนึงนะครับ ที่กฤษดาคุณคา วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับเบนซ์นะครับ จะเสนอให้กับท่านลูกค้าแบบราคาสุดโปรโมชั่นพิเศษสุดแล้วนะครับเบนซ์นะครับตัวนี้ E สองแปดศูนย์ นะครับ ต้องขอเรียนแจ้งก่อนนะครับ E สองแปดศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นี้นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ต้องท่องกันเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ยุคนั้นนะครับเขามีโครเมียมแล้วนะครับ นี่ก็คือ Mercedes-Benz นะครับ กระจังหน้าใหญ่นะครับ ไฟเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือบางคนก็เรียกหน้าแว่นครับ และเป็นสีเขียวนะครับ สีนี้เลย นะ สีนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ไฟนะครับตามสบงสภาพนะครับ แต่ว่ายังไม่แตกนะครับ ยังไม่มีน้ำเข้านะครับ ยังใช้งานได้อยู่ และก็มีสามแฉกอยู่ข้างบนนะครับเบนซ์นะครับ E สองแปดศูนย์ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม วันนี้จบเลยนะครับ ให้ไปเลยนะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายตามสภาพครับ ลดกันให้เป็นแสนเลยนะครับ ขายตามสภาพครับลูกค้าครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ ขออนุญาตขายสดครับ ดูนะครับเมื่อก่อนนะ ล็อกประตูนะครับ ฝังด้วยหัวเพชรนะครับ ดูความ ดูความพรีเมียมนะครับ มาดูต่อครับข้างหลังครับ มาดูต่อเกียร์ หลายคนบอกว่ารถรุ่นนี้มันมีปัญหาเรื่องเกียร์นิดนึง เกียร์ชอบกระชาก นะครับ เกียร์ชอบกระชากนะครับ แล้วก็เวลา change ลงมานะครับมันลงต่ำได้แค่เกียร์สาม นะครับ แต่ถ้าเกิดตัดปัญหาเรื่องนี้นะครับ แต่ตัวใหม่ตัว Minor Change แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวตัวเกือบสุดท้ายนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ตัวสุดท้ายนะครับ มันแก้ไขมาแล้วมันขับดีขึ้น ไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับผม แล้วดูนะ บอกแล้วนะครับ ภายนงภายในคลีนให้แล้ว เก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับ ดูนะครับ ดูเบาะนะครับ ดูเบลต์นะครับ และดูหนังนะครับ ดูหนังนะ นี่นะครับ กดแล้วนะครับยังนั่งโอเคอยู่นะแล้วขานะครับ ชนไหมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนั่งสบายๆแล้วก็ คนนั่งหลังก็สบายนะช่วงล่างดีนะครับรถรุ่นนี้นะครับเมื่อก่อนช่วงล่างดีมากมาดูนะครับมาดูต่อหลังคาดูไฟนะครับไฟยังติดอยู่นะครับอาจจะมี แตกรายงานนะครับเป็นเรื่องปกตินะแล้วดูหลังคาดูหลังคา หลังคานี่คลีนมากมีบ้างนะครับ มีบ้างนะครับริ้วรอยสกปรกสกปรกมีบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับรถ ปีขนาดนี้นะครับต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกติภายในถือว่าโอเคนะครับรถยี่สิบแปดปีครับลูกค้าครับเบนซ์ครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะเบนซ์นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้วไม่ได้ติดแก๊สด้วย นะครับเครื่องเดิมบอกได้เลยเบาะนะครับไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะยังนั่งสบายยังโอเคทุกอย่างนะครับสำหรับเบาะข้างหลังดูแผงประตูนะครับคลีนไหมหมดแล้วนะครับทำเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับตั้งใจขายนะครับขายแบบขาดทุนกันเลยคันนี้ไปต่อ นะครับข้างหน้าเปิดมาปุ๊บนะครับดูแผงประตูนะครับหนังข้างๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเขาจะจับจีบนะครับให้มันเป็นย่นๆนะครับให้มันเป็นเอกลักษณ์นะครับของณขนาดนั้นนะครับเบาะก็ยังเป็นเบาะไฟฟ้านะครับยังใช้ได้ครับลูกค้าครับเนี่ย นะ ยังใช้ได้นะครับเบาะนะเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะ ขายแบบแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยกับสภาพนี้นะหาไม่ได้แล้วครับลูกค้าครับ หาไม่ได้แล้วผมบอกเลยเนี่ยข้างหน้านะครับเก็บงานเก็บอะไรมาแล้วนะครับ ส่วนคอนโซลคอนโซลยังโอเคอยู่ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ ช่ององช่องแอร์นะครับก็ยังไม่หักยังไม่ติดนะ แต่พวงมาลัยลูกค้าครับ ตามสภาพครับนะครับวันนี้ผมตองหนึ่งต้องจากกันไปก่อนนะครับใครสนใจรถ อี สองแปดศูนย์ นะครับ อี สองแปดศูนย์ ติดต่อได้ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ